ทุกวันนี้เนี่ยเทคโนโลยีทางการแพทย์เกี่ยวกับความสวยความงามสื่อข้อมูลดีๆที่ผู้บริโภคจะเข้าถึงเชื่อถือได้ค่อนข้างหายากเต็มทนเราอยู่ในแวดวงของเทคโนโลยีความสวยความงามทางการแพทย์เนี่ยมานานเรามีศักยภาพผลิตรายการสาระบันเทิงความงามดีๆในสื่อทีวีดาวเทียมช่อง เจ็ดสิบเก้า นิติพลChannel Nitipon Channel ช่อง เจ็ดสิบเก้า เต็มไปด้วยเนื้อหาสาระเติมเต็มทุกอรรถรสไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นเทคโนโลยีไลฟ์สไตล์อันทันสมัยดูช่อง เจ็ดสิบเก้า ช่องเดียวเนี่ยครบ เป้าหมายในอนาคตนะครับแน่นอนล่ะครับเราต้องการเป็นเบอร์หนึ่งของทีวีดาวเทียมในอนาคตเราจะนำเสนอสาระบันเทิงอันน่าเชื่อถือเต็มไปด้วยสีสันที่ชวนติดตาม Nitipon Channel เรามีปณิธานว่าจะผลิตรายการทีวีที่เต็มไปด้วยสาระความรู้ทางวิชาการและบันเทิงมีสีสันครบถ้วนสมกับเป็นวาไรตี้ความงามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โลกของความงามถูกย่อไว้ในมือคุณ Nitipon Channel วาไรตี้ความงามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคลิกเลย Nitipon Channel
จะพาไปดูไปเที่ยวไปชิมทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ อยากไปที่ไหนจะพาไปดู ให้รู้เห็นถึงเปลือกข้างใน ผู้หญิงความสวยและความงามก้าวล้ำตามเทรนด์ยุคใหม่
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับรายการ Trip Story
สุขภาพสดชื่นสดใสโรคภัยไม่มีให้เห็น
by ฮอนกเอี้ยงตาโตค่ะนกเอี้ยงเกศศิรณีโคชดาค่ะ
อาชีพที่สร้างรายได้
และตอนนี้นะคะนกเอี้ยงก็ได้อยู่ที่พระอนุสาวรีย์นะคะของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ
หาขายแล้วมีกำไร เทคโนโลยีและการศึกษาอย่าช้าเปิดโลกให้กว้างไกล
นะคะจุดจุดนี้นี่เองนะคะคุณผู้ชมค่ะจะเป็นจุดชมวิวของเมืองพั
กับหอนกเอียง หอนกเอียง
ทยาค่ะ
หอนก
นะคะ และที่สำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะ
หอนก
จะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติค่ะ จะต้องมาที่จุดนี้ค่ะ เพราะว่านะคะอยู่สูงที่สุดแล้วก็มองชมวิวทิวทัศน์ได้มากที่สุดของเมืองพัทยา อย่างนี้นะคะ คุณผู้ชมอย่ารอช้าค่ะ เดี๋ยวตามนกเอี้ยงนะคะ ไปดูวิวทิวทัศน์ของเมืองพัทยากันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะนกเอี้ยงก็พาคุณผู้ชมค่ะมาเที่ยวเมืองพัทยานะคะและที่สำคัญค่ะนกเอี้ยงก็จะพาคุณผู้ชมค่ะมาเที่ยวที่เขาพระตำหนักนะคะซึ่งเป็นจุดสูงสุดของเมืองพัทยาค่ะ เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะมองเห็นคุ้งน้ำนะคะตัวเมืองพัทยาบนวัดนะคะเขาพระตำหนักนั้นก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้เรากราบไหว้ขอพรอยู่หลายอย่างเช่นรูปหล่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะตรงนี้เนี่ยนะคะนกเอี้ยงขอบอกคุณผู้ชมเลยค่ะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งแล้วนะคะที่มาแล้วนะคะต้องสักการะกันค่ะเพราะท่านได้ชื่อว่าเป็นพระบิดาของกองทัพเรือไทยทีเดียวเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะจะสังเกตได้ว่านะคะ ผู้ที่มาสักการะนะคะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะส่วนใหญ่เนี่ยดอกไม้นะคะที่นิยมมากันนะคะก็คือดอกกุหลาบนั่นเองค่ะและเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราก็จะจุดลูกประทัดนะคะที่จะได้ยินเสียงอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็จะเป็นแผ่นทองนะคะที่เราเนี่ยนะคะจะนำไปติดที่องค์ท่านซึ่งจะเป็นรูปจำลองนะคะ เอาละค่ะต่อไปนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็เป็นลำดับต่อไปนะคะเขาบอกว่า นกเอี้ยงเนี่ยนะคะเราทำอยู่ในวงการบันเทิงค่ะเราก็มาจุดลูกประทัดนะคะเพราะว่าท่านชอบเสียงดังๆค่ะนะคะไปดีกว่าจุดลูกประทัดดีกว่าค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือครั้งแรกจริงๆนะคะที่จะลงมือจุดลูกประทัดเองนะคะ อ่า เอาละค่ะ กลับเข้ามาสู่นะคะสถานที่สำคัญนะคะ อีกหลายสถานที่ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปห้าองค์ พระประจำวันเกิด หลวงปู่ฤาษี พระพุทธบาทจำลอง เราเดินถ่ายรูปไปนะคะ ตามตัวเมืองของพัทยาและชมวิวกันเสร็จแล้ว เราก็ไปนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปิดทอง เสี่ยงเซียมซี แล้วก็ตีระฆังค่ะ การตีระฆังนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยชื่อเสียงดังกึกก้องไปไกลด้วยล่ะค่ะ จุดนี้นะคะนกเอี้ยงบอกเลยค่ะ ว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ได้ขึ้นมานะคะบนเขาพระตำหนักแล้วนะคะ คุณผู้ชมนะคะ จะได้รับแต่ความสุขความสบาย อือหือบรรยากาศนะคะ สดชื่นจริงๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ เมืองพัทยาค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมว่างนะคะ ก็ขับรถค่ะ พาครอบครัวมานะคะ มาในการบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวของคุณผู้ชมค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคะ ขอบอกว่าจุดชมวิวที่นี่นะคะ สวยจริงๆค่ะ เรามองเห็นนะคะ เมืองพัทยาเนี่ยได้รอบๆเลยทีเดียวค่ะ และที่ต้องยังยืนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่จะเป็นกล้องส่องทางไกลค่ะ ซึ่งนะคะส่องง่ายๆค่ะ เพียงหยอดเหรียญแค่สิบบาทนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะชมวิวทิวทัศน์ได้ถึงที่เลยทีเดียวนะคะ นี่แหละค่ะ เมืองไทยของเราค่ะ ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวดีๆ ธรรมชาติสวยๆอย่างนี้นะคะ เรายังอยากให้คุณผู้ชมค่ะ มาท่องเที่ยวกันนะคะ ที่สำคัญนะคะ เมืองพัทยาไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะคุณผู้ชมคะ สองกล้องค่ะ แหมวันนี้นะคะก็จะเป็นวันเขาเรียกว่าวันหยุดพิเศษนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากมายกันทีเดียวค่ะ และจุดจุดนี้นะคะเป็นจุดจุดหนึ่งที่ ชาวต่างชาตินะคะจะต้องมาเที่ยวกันนะคะ เรามาถึงร้านขายของฝากติดไม้ติดมือนะคะ ซึ่งมีหลากหลายสินค้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นิดนึงค่ะคุณพี่คะเป็นยังไงคะขายดีไหมคะ
อ๋อได้เรื่อยๆค่ะ
ส่วนใหญ่นี่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่นี่จะเป็นประเทศอะไรบ้างคะ
รัสเซียจีน
รัสเซียกับจีน อ๋อ คุณผู้ชมคะว่าทำไม วันนี้เราพูดภาษาอังกฤษกับชาวต่างชาติก็ฟังไม่รู้เรื่องเพราะว่า
ใช่รัสเซียไม่พูด
ชาวรัสเซียนี่จะไม่พูดอังกฤษ
อ่า
ค่ะ ก็จะพูดภาษารัสเซีย
ใช่
นะคะ และส่วนใหญ่สินค้าที่นี่เนี่ยจะเป็นของฝากเนี่ย อะไรที่จะขายดีมากที่สุดคะพี่
ก็ของสวยๆงามเพราะผู้หญิงรัสเซียก็ชอบสวยงาม
ค่ะอ๋อผู้หญิงรัสเซียชอบสวยงาม
อ่าชอบ
แหมดิฉันก็ชอบสวยงามคุณพี่ก็ชอบสวยงามเช่นเดียวกันนะคะ
ไม่ดอกไม้
อ่าฮะ และที่สำคัญนะคะ ช่องเรานะคะ Nitipon Channel เป็นช่องแห่งความสวยความงามอยู่แล้วนะคะก็คือว่าเป็นธรรมดาของผู้หญิงใช่ไหมคะชอบสิ่งสวยๆงามๆที่กิ๊บหนีบผมหนีบผม
อ๋อ ค่ะ อ่าค่ะ อ่าใช่
นะคะ แล้วก็ของที่ระลึกที่จะเป็นของใช้ก็คือจะเป็นพวกกระเป๋า
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ
ผ้า
อือหือ
มะพร้าว
มะพร้าวมะพร้าวนี่ก็ไปไปเป็นอะไรคะ
อ่า
เอาไปประดับตรงไหนคะคุณพี่
ลืม ลืม
เอาไปเดิมอ่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอมะพร้าวไปลูกหนึ่งนะคะ
จ้า